สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พอล่าก็ได้มาบ้านลูกนะ มากินกันในครอบครัวนะคะเพื่อน พอล่าก็จะมารีวิวอาหารว่ามีอะไรที่เรากินบ้างวันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเมนูมากนะคะเพื่อนนะ เช่น ตอนนี้ก็จะมีสุกี้นะคะ ได้ก็มีหมูกระทะนะคะ เนื้อย่างนะคะ ตรงนี้ก็มีเครื่องจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเครื่องของสุกี้นะคะ แล้วก็จะมีพิเศษเป็นอ่า lobster อบเนยนะคะเพื่อน lobster อบเนยสดมาก นี่ก็เครื่องสุกี้นะคะ มีเต้าหู้มีเห็ด แล้วก็มีหอยนางรมสดๆนะคะเพื่อนนะคะ มีหลากหลายเมนูมากวันนี้นะคะ มีปลากระพงเผานะคะ ของโปรดพอล่าเลยแหละค่ะนะคะ ตรงนี้นะก็ว่าวันนี้มีอะไรกินกันนะคะเพื่อนก็มาโชว์ให้ให้ดูเนาะวันครอบครัวนี่ค่ะ oyster อ่า lobster อบเนยนะเพื่อน อร่อยนะคะอร่อยมากๆนะคะ ยิ่งออยหอยนางรมนี่สดมากมาย อร่อยหวานนะคะ เป็นหมูนะคะ หมูสไลด์ อันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้อนะคะ เนื้อละลายในปาก กุ้งสดค่ะในน้ำจิ้มหอยนางรม แล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนพอล่าก็รีวิวให้เพื่อนๆดูว่าพอล่าทานอะไรนะคะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็รีวิวของขวัญนะที่เพื่อนๆลูกๆเอามาแจมกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนของขวัญกัน พวกเราก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อนต่างคนก็ต่างห่อของขวัญมานะคะ ยังไม่เปิดกล่องนะ อันนี้เราพอล่าเอามาโชว์ให้ดูว่าเรามีอะไรกันบ้างวันนี้นะคะ ตอนนี้แม่ครัวพ่อครัวก็กำลังง่วนกับการทำงานทำกับข้าวอยู่นะคะนะก็ปล่อยเขาเป็นเชฟนะคะ เขาก็จะจัดการพอล่าก็มากินอย่างเดียวละค่ะเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็งมหากันอยู่นี่แหละค่ะนะคะ จัดของเอามาเรียงที่เขาเตรียมไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็มีเชฟนะคะ ก็มีนะคะลูกๆนี่นะคะนะคะพอล่ามีเพื่อนนะคะ ก็รุ่นลูกนะคะนะคะ <laughs> ก็มีคนไทยอยู่เท่านี้ที่สนิทรุ่นลูกหมดเลยนะคะเพื่อนนะคะ เขาจัดเตรียมทุกอย่างแหละค่ะ พอล่าก็มาทานอย่างเดียวนะคะเพื่อน <laughs> เราเป็นเป็นแม่ก็ให้ลูกทำให้ทานนะคะ เพื่อนค่ะนะคะ นะคะพอล่าก็ดูเขานี่นะคะจัดเตรียมกัน นะคะ อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ นี่ก็คือเมนูมีเมนูส้มตำนะคะ ส้มตำด้วยนะคะเนี่ยมะละกอก็สลับสับเรียบร้อย นี่ก็คือหม้อสุกี้พร้อมนะคะ หมูย่างก็พร้อมสุกี้ก็พร้อมทานนะคะ เพื่อนเตรียมเรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตำสายบัวนะคะตำสายบัว ตอนนี้ก็เริ่มจะทานกันเลยค่ะเพื่อนไปลงมือทานกันเลยนะคะ
ปลา กุ้งค่ะ
หอยค่ะหอยค่ะ
ปลาค่ะ
หอย
กุ้งค่ะกุ้งค่ะ
หอยค่ะหอยค่ะ
ปลาค่ะ วันนี้วันเกิดนิกกี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวา
Boxing Day
แล้วก็ Boxing Day เป็น Day after Christmas
ไม่ต้องไปช้อปปิ้งที่ไหน
แล้วก็ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งมาบ้านนิกกี้
มากิน
ประหยัดประหยัดตังค์
อิ่มอร่อย สะอาด รสชาติดี ต้องครัวคุณนิกกี้เท่านั้นค่ะ อันนี้ อันนี้ lobster อบเนยฝีมือนิกกี้ค่ะ สดมาก สดกว่านี้ก็หน้าคนถือเนี่ย
นานแล้วล่ะ
present ใหญ่เลยค่ะนะคะเชิญค่ะ
หน้าคนถือเนี่ยค่ะ
อ่ามาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
แล้วว่ามันจางหมดแล้วที่ส้มตำ
แล้วก็อันนี้ค่ะอะไรนะนิกกี้ อ่า oysters
หอย หอยชูกำลัง
สดใหม่ๆ
มาจูกำลัง
แกะเมื่อกี้อะค่ะ แล้วก็บีบมะนาวใช่ไหมใส่เลย
จ้ะ
ใส่เลยใส่เลย
หลังจากอิ่มแล้วเราก็มีเค้ก birthday นะเพื่อน เราก็จะเป่าเค้กกันนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ หลังจากกินเค้กเสร็จแล้วเราก็จะมา แจกของขวัญกันที่เราเตรียมไว้นี่แหละค่ะเพื่อนนะคะ ก็วันเป็นอันเสร็จพิธีของวันนี้นะคะ ในการพบปะสังสรรค์ในครอบครัวขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย